Natural Micellar Technology นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟองก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Maai นะคะ เป็นแบรนด์ไทยที่อยู่ในเครือ SLC Group นะคะ ที่โด่งดังมากๆในเรื่องของผิวแล้วก็ความงามนะคะ ตัวนี้ของเขาก็คือเป็น Maai Energizing Micellar Water นะคะ หรือว่าตัวทำความสะอาดหน้าเช็ดล้างเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟองเป็นคนผิว sensitive มาก แล้วก็แพ้ง่าย บอบบางเวลาจะใช้อะไรเนี่ย ฟองจะต้องศึกษาแล้วก็หาข้อมูลมาแล้วว่าเราใช้แล้วมันจะไม่เกิดการแพ้ต่อผิวหน้าของเรานะคะ ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์ฟองมากๆ เพราะว่าเขาเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นNatural Micellar Technology นะคะ อ่อนโยนกับผิวนะคะ ไม่ทำร้ายผิว ซึ่งฟองก็ใช้ได้นะคะ และที่ฟองชอบเลยนะคะ ก็คือมีค่า pH balance นะคะ ที่จะไม่ทำให้เราเนี่ยเสียสมดุลของค่า pH นะคะ ค่า pH ที่ดีเนี่ยเขาจะมีความสามารถช่วยในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็การระคายเคืองต่อผิวหน้านะคะ ซึ่งฟองชอบตรงนี้มากๆ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ cleansing อื่นๆ หรือว่าอย่างอื่นที่เราเคยใช้มา บางตัวเราจะรู้สึกว่ามันแห้งมาก คือแบบใช้แล้วเรารู้สึกเลยนะ ตอนแรกๆอะฟองจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยแบบหน้าสะอาดแบบหมดจดเลย ไม่มันเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารู้ไหมว่าอย่างนั้นนะมันคือการเสียสมดุลของค่า pH นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยฟองใช้แล้วเนี่ยฟองจะรู้สึกเลยว่าเราใช้แล้วหน้าของเราจะยังมีความชุ่มชื้นอยู่ เพราะว่าเขาเนี่ยจะกักเก็บความชุ่มชื้นของเราไว้ให้อยู่นะคะ ไม่ให้เสียสมดุลของค่า pH นั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยล้างหน้าสะอาดหมดจดด้วย ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเจอฝุ่น เจอมลภาวะ มลพิษแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะช่วยฟื้นฟูด้วยนะคะ product ของเขานะคะ จะเป็นขวดสีเขียวฝาสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เป็นฝาปิดเปิดปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาสำลีเนี่ยมากดกับหัวปั๊มได้เลย เพราะนี้เป็นหัวปั๊มนะคะ นี่ก็กดแบบนี้ได้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะ step การดูแลผิวของเราเนี่ย อันนี้มันคือ step แรกของการดูแลผิวเลยนะ การเช็ดล้างเครื่องสำอางเนี่ย เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆ ต่อให้เราเนี่ยเลือกที่จะบำรุงครีมเยอะแค่ไหน แต่ว่า เราล้างหน้าไม่สะอาดสุดท้ายมันก็อุดตันอยู่ดีนะคะ มันคือต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญ กับการล้างหน้าด้วยนะคะ เช็ดหน้าด้วยค่ะ บ๊ายบาย